สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเคลียร์นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเม้นต์นะคะในช่อง YouTube นะคะ เมื่อวานนี้โพสต์อันนี้ลงไปนะคะ ที่เราตัดเชือกนะคะคอมโมโดนะคะ หรือว่าไดนิมาก็ได้นะคะ ด้วยกรรไกรเนี้ยนะคะ นี่เป็นกรรไกรจีนค่ะ เราตัดทั้งปลายทั้งโคนนะคะ แล้วก็ลูดให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันไม่ขาดมันแค่ทำให้แตกเฉยๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยตัดเห็นเห็นไม่มีการตัดต่อใดๆ เพราะตัดต่อไม่เป็น อ่ะนี่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือใช้ช่วงปลายนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะใช้ตรงโคนค่ะ นี่โคนโคนโคนพอยัง อ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะ คือคือล้างกันอย่างนี้เลย คือมันไม่มีคนช่วยนะ คือทำเอง นี่ก็ใช้ตรงโคนนะนี่ อืม คือมันทำให้เชือกตรงนี้แตกค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ขาดนะคะ โคนพอหรือยัง อยากรู้ โคนพอหรือยัง ถามว่าตัดไปสักยี่สิบทีอ่ะ เออขาดค่ะ แต่นี่มันก็เกินละ มันยังไม่ถึงยี่สิบหรอก พอใจยังไอ้หนู